ครับสวัสดีครับพบกับผมเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel เมื่อนี้ผมสิพามาเบิง บ่อตกปลาพี่ น้าเอก featuring นะครับ ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง นะครับเมื่อนี้คนหลายนะครับครับไปชมกันนะครับ
ตอนนี้ปลาใหญ่รังอยู่ที่ 4.98 นะครับเกือบ2โลนะครับ
โอเคครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับ
ของเราใหญ่สุด2 โลนะครับ
บ่อตกปลาน้าเอกนะครับ หรือเสี่ยเอก ตำบลบ้านเล่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ตอนนี้ครับปลานิลครับ2โลครับตัวละ2โลครับ วันนั้นช่างได้ 2 โล
บ่อตกปลานิลนะครับ
ปลานิล5-6 ตัว
บรรยากาศนะครับ ครับ ครับมาชมบรรยากาศกันนะครับครับผม
แล้วแห่เข้าดูนะ พี่ตายกินปลาบึกยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับผมพอดีขอถ่ายทำคลิปนะครับครับผม
เอาได้ครับได้
อันนี้เป็นแมทยังไงนะครับ
อ่า เป็นบ่อเหมา
ครับผม
บ่อตกปลาบ่อเหมาบ่อหลิว
เป็นปลานิลเนาะ
ชิ้นหลิว ปลานิลครับปลานิลเป็นบ่อนี้บ่อเล็กเป็นปลารวมมีสองบ่อ
โอเค โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเฮาสิ มาขอชมบรรยากาศขอถ่ายคลิปกับพี่แกครับผม
เอาได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ ในรอบสนามสระของบ่อนาเอกพี่เอกนะครับตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับครับผม ครับผู้ใดสนใจก็มาได้นะครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่งคลิปบรรยากาศสดๆนะครับ จาก สระตกบ่อปลานะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับประมาณนี้
เหลือเวลา 19 นาทีนะครับสำหรับ กลุ่มรอบเช้านะครับสำหรับพักเที่ยง1 ชั่วโมงนะครับนางร้านจะตกต่อได้นะครับแต่ปลาไม่ได้มาชั่งนะครับ พักกินข้าวกัน1 ชั่วโมงนะครับ สำหรับปลาไซส์ A นะครับที่1เบอร์ 10นะครับที่2เบอร์ 24นะครับที่3เบอร์ 25 นะครับ
ครับชมบรรยากาศกันนะครับ
สำหรับปลาไซส์ B นะครับที่1เบอร์ 27นะครับที่2เบอร์ 24นะครับ ที่3เบอร์ 11นะครับ สำหรับปลาใหญ่สุดนะครับที่1เบอร์ 11นะครับ สำหรับที่ กลุ่มรอบเช้านะครับชั่วโมงที่1ครับเบอร์ 32ครับชั่วโมงที่2เบอร์ 4นะครับ ชั่วโมงที่3 เบอร์ 32ครับ
มันบ่ครับพี่
สำหรับ VIP เช้านะครับ
ยังนะครับ โอเคครับ
เบอร์ 4ครับ VIP เช้า เหลือเวลาอยู่9 นาที
ครับบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับ
กวาดมาคือเด็กใจยังดูแต่ว่า
โอเคครับพี่ตัวนี้ใช้เหยื่ออะไรนะครับพี่ ใช้เหยื่อ เป็นเหยื่อตกปลานิลโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
โอ้ครับผมครับผมถุงละ100นะครับพี่น้อง มันยังนะครับพี่
ฮะ บ่หมานครับ
โอ้ครับครับสู้ๆครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมที่ถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศครับนะครับ
ยกแล้วนะคนยังอ่ะ
ก็สิอยู่ประมาณ 30-40 คนได้นะครับฝั่งนู้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16
สำหรับกลุ่มเช้า 4 โมงเช้าเราไม่รับรางวัลนะครับ แต่ว่าบ่ายเราปล่อยฟรีนะครับ รอบเช้าเราไม่รับเลยนะครับสำหรับปลารางวัลเราจะหมดเวลา 5 นาฬิกานะครับบ่าย 3นะครับ
ตัวนี้จะเป็นการตกจับเวลานะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจับเวลายังไง และมีนาฬิกาอยู่ที่นู่นนะครับ
นะที่อยู่ในบ่อต้องการนะครับเครื่องดื่มนะครับ จะเป็นกาแฟสดนะฮะกาแฟโบราณเรามีนะครับ
บรรยากาศ
ชานมเย็นเรามีนะครับ ส่วนเครื่องเราชาเย็นเรามี จำหน่ายนะครับ
ว่า มันก็เป็นเรื่องการออกไปเนี่ย
แต่น้าท่านใดต้องการสั่งนะครับร่วมคิวให้พนักงานดูนะครับ ไลน์เพิ่มเข้ามาได้นะครับ
ครับจะมาชมบรรยากาศกันนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เสียงดังบ่ได้นะครับก็เบิ่งภาพและบรรยากาศเอานะครับ
เหลือเวลาอยู่16 นาทีนะครับจะหมดเวลา
แป๊บนึง
ฮะ
ย่างไปได้ เอียงเด้อเอียงไปเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะ
ยังไม่หมดเวลา
ติดแท้ ติดแท้ติดต่อแท้มึงเนี่ย
ตรงที่ดีเนี่ย ต่อ
ครับ ชมกันนะครับ
เอาคะน้าหมูกรอบไม่ค่อยได้ น้ำเปล่าขวดนี้คนนึงครับ คะน้าหมูกรอบน้ำเปล่าขวดนี้คนนึง
เอาแล้วครับ โดนแล้วครับตรงนู้น ครับผม ครับ นี่เรียบร้อยหนึ่งแต้มครับ
ฮะ ขวดนี้ครับ
ปลานิลรุ่นไซส์กลางนะครับหนึ่งแต้ม
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเดินฝั่งนู้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะอยู่ฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ ดูบรรยากาศ
หมายเลข25ครับนำปลาชั่งหนึ่งตัว ทีมงานหมิวอิสระนะครับ ตัวนี้พิเศษน้ำนะครับ ปลาชั่งพร้อมครับรอน้ำหนัก 1.02 ครับ 02 ไม่มีช่องนะครับ
สั่งสถานการณ์อย่างเดียวได้เลยใช้
ตอนนี้ก็จับเวลาเป็นเวลา นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ได้แล้วนะครับ ทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดทีเด็ดโอ้โห ได้แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลานิลนะครับปลานิล นี่โอ้โห นะครับไซส์ใหญ่อยู่นะครับ
รอบสี่รอบ โอ้ ได้บ่ละปลานี่ คือบ่ บ่ทันแล้วนะ
ครับพี่ขอดูตัวหน่อยครับโอ้นี่โอ้โหครับหนึ่งแต้มตัวใหญ่มาก2 โลนะครับ2 โลกว่าโอเคครับ
บัตร
นะครับมันๆนะครับ เริ่มแล้วครับ
2 โล 8เกินไซส์ในบ่อแล้ว
โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง
หมายเลข 13นะครับ13เนาะ หมายเลข13นะครับทำนำปลาไปชั่งหนึ่งตัวนะครับ 11:50ครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ แต่ชั่งพร้อมรอน้ำหนักครับ ครับ ไม่น่าจะทัน เดี๋ยวนะฮะยังไม่ตัดนะฮะตาชั่งยังไม่ตัด 1.80 นะครับตัวนี้ไม่ทันนะครับ ตัวนี้ไม่ทันนะตอนนี้น้ำหนักใหญ่สุดคือ 1.98 นะครับปลาใหญ่สุดนะครับ ยังมีครับมี2 โลมีครับ2 โล 2ใหญ่สุดนะครับ
โอ้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง <laughs> ครับ เดี๋ยวมาดูกันเมื่อกี้ โล 8 ขีด 1 โล 8 ขีดนะครับเมื่อกี้นะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก8 นาทีครับมาผมพาชมฝั่งนี้ เมื่อกี้ไปฝั่งนู้นนะครับอันนี้ผมจะเดินมาดูฝั่งนี้ มันไหมครับพี่ มันไหมครับ พอได้นะครับโอเคครับ นี่ฝั่งนี้มีร่มนี่ดี เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นะครับบรรยากาศ หลังเบ็ดนะครับ เมื่อกี้ถูกไปแล้วโล 8 ขีดตัวใหญ่มากเลยนะครับ ชมบรรยากาศ
ว่าไม่ไปตกปลายตั้งประเทศไว้อัน79 นาทีก็มีไหม
โอเคครับ
อยู่ที่ผมอยู่พยาเลียนอยู่ที่ภูมิ
บ่ได้ครับบ่ได้
โอ้ทางนั้นกันหักไปเลยครับ
ตอนนี้ได้เวลา 10:79 นาที
หมานไหมครับ ไม่ครับสู้ๆครับสู้ๆครับครับผม โอเคครับ คนก็ได้ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับปะปนกันไป อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่2นะครับน่าจะเป็นบ่อที่ว่า ตกสลับกันนะครับ นี่นะครับ ว่าน้าเอกบ่อน้าเอกนี่มีอยู่2บ่อนะครับก็ บ่อตกปลาน้าเอกฟิชเจอริงปาร์คเมืองชัยภูมิ กติกาก็ตามนี้นะครับ กติกาและข้อห้าม 1ตัวเบ็ดไม่เกิน2ข้อ2ห้ามเหยื่อหมัก เหม็น เหยื่อใส 3ปล่อยเหยื่อปลายสายเท่านั้น 4ห้าม สายเบา เปิด 5ห้ามยอดอะไรนะครับ ยอดหลุม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอเคครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ10กว่านาทีเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่2อีกนะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel ได้เด้อครับผม